เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจและก็แปลกใหม่มากสำหรับคนไทยนะครับ กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคายังไม่รู้เลยแต่ยอดจองเป็นหมื่นแล้วนะครับ ที่ผมได้ยินมานะครับว่าไม่มี push start ใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไป test drive รถคันนี้กันเลยครับ เฮ้ยเท่
เปิดซันรูฟ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม My Boy นะครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ ซี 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 Auto เกรท วอลล์ มอเตอร์ อุบลราชธานีนะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจและก็แปลกใหม่มากสำหรับคนไทยนะครับ กับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ORA Good Cat นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่กับหัวหน้าช่างเทคนิคนะครับ จะมาให้ข้อมูลของเราเกี่ยวกับ ORA Good Cat คันนี้นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นเป็กนะครับ เป็นหัวหน้าช่างเทคนิคของ ซี ซี Auto เกรท วอลล์ มอเตอร์ อุบลนะครับ
เราอยากจะรู้ว่า ORA Good Cat เนี่ยครับมีทั้งหมดกี่รุ่นครับ
ตัว ORA Good Cat นะครับ ตัวนี้เขาจะออกมาอยู่ที่ สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีรุ่นที่ หนึ่ง ก็คือตัว ห้าร้อย Ultra นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว สี่ร้อย Pro นะครับ ส่วนอีกรุ่นย่อยอีกตัวหนึ่งคือจะเป็นตัว สี่ร้อย Tech คือตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวที่บอก สี่ร้อย นี่คือหมายถึงระยะทางที่วิ่งได้นะครับของรุ่นนะครับ
อ๋อ สี่ร้อย กิโลเมตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวห้าร้อยก็สามารถวิ่งได้
ครับผม
ถ้าเท่าที่เขา test มาก็สามารถวิ่งได้ทั้งหมด ห้าร้อยหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ห้าร้อยหนึ่ง กิโลนะครับ มีความแตกต่างอะไรบ้างครับ ที่แบบโดดเด่นโดดเด่นเลยนะครับ
ตัวความแตกต่างระหว่าง ห้าร้อย กับ สี่ร้อย นะครับ ก็คือ หนึ่ง แตกต่างแบตเตอรี่จะแตกต่างกันครับ ตัว สี่ร้อย จะเป็นแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะครับ ส่วนตัว
ครับ
ห้าร้อย Ultra จะเป็นแบตลิเธียม ternary นะครับ ซึ่งมีความใหญ่แต่ว่ามีน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ผลิตจากอลูมิเนียมที่ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับตัวนี้นะครับ
อื ม แสดงว่า ห้าร้อย นี้ใหญ่กว่าใช่ไหมครับใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ ในอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นพูดง่ายๆคือตัว ORA พวกของ Great Wall เขาจะผลิตมาเน้นในด้านของความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีทั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุการชนด้านหน้าด้านหลังก็ถ้าเป็นตัวท็อปก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ หก ตัวด้านหน้าแล้วก็ หก ตัวด้านหลังนะครับ
แล้วทีนี้ในตัว สี่ร้อย Pro เนี่ยมี กี่จุดนะครับ
ตัว สี่ร้อย Pro นะครับ มันจะมีด้านหลัง สี่ ด้านหน้า สอง
ด้านหลังสี่ ด้านหน้าสองเป็นหกจุดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นอกจากนี้เพิ่มเติมไหมครับ แบบเช่นไฟหน้าเนี่ย เห็นว่าเป็น Intelligent Light ใช่ไหมครับ คือให้มาทุกรุ่นไหมครับ หรือว่ามีแค่บางรุ่นที่เป็น
ตัวนี้จะเป็นเหมือนกันแล้วก็จะมีฟังก์ชันที่มีตัวเด่นตัวหนึ่งคือถ้าสมมุติเราขี่ทางที่สวนเลนกันระหว่างคันข้างหน้านะครับตัวนี้มันจะมีโหมดปรับระดับไฟไม่ให้แหย่ตาคนที่มาด้านหน้าโดยอัตโนมัตินะครับ
ครับผม อื ม
เวลาผ่าน
ครับ เป็นปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติใช่ไหมครับบอกเลยว่าดีไซน์ของ
ใช่ครับ
ORA Good Cat เนี่ย ไฟหน้าเนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วเพราะว่าไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ ไฟเลี้ยวจะเป็นวงกลมเลยสวยมากๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คันที่เรารีวิวอยู่เนี่ยคือรุ่นตัวไหนครับ
ตัวที่รีวิวอยู่ตัวนี้คือเป็นตัวรุ่น สี่ร้อย Pro นะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ
สี่ร้อย Pro นะครับ
ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่เป๊กช่วยพาผมพาดูรอบคันหน่อยนะครับว่าออปชันเนี่ยแต่ละรุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ถ้าเป็นตัว สี่ร้อย Pro กับ ห้าร้อย Ultra มันจะมีกล้องรอบทิศทางนะครับ ก็คือจะมีกล้องด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง แล้วก็ด้านบนนะครับ ที่จะสามารถมองเห็นวิสัยทัศน์ของตัวรถได้ชัดเจน ซึ่งเขาทำมาเพื่อไม่ให้เฉี่ยวชนให้มีความปลอดภัยได้สูง
อืม ครับ มีกล้องทั้งหมดกี่จุดครับผม
อ่า ตัวนี้เบื้องต้นจะมีอยู่หน้าหนึ่ง แล้วก็กระจกมองข้างสองข้าง แล้วก็ด้านหลังอีกหนึ่งตัว แล้วก็จะมีตัวประมวลผลอยู่ตรงกระจก
อื
ด้านบนที่จะวิสัยทัศน์เห็นตัวรถด้านบนทั้งหมดเป็นสามร้อยหกสิบ
ม ครับผม
องศานะครับ
ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ชาร์จหน่อยนะครับ ที่ชาร์จอยู่ฝั่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดได้เลย เนี่ย
ใช่ครับ
ที่ชาร์จนะครับ ทีนี้ที่ชาร์จเนี่ย ผมอยากรู้ว่าเวลาชาร์จเนี่ย เขาใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงครับ ในการชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มครับ
สำหรับตัว ORA Good Cat นะครับ เขาจะมีการชาร์จมาให้เราสองแบบนะครับ ก็คือตัวด้านบนสุดนี้จะเป็นการชาร์จไฟแบบกระแสสลับนะครับ คือชาร์จไฟแบบ เอ ซี นะครับ
ครับผม
ส่วนสองรูด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นการชาร์จไฟแบบ ดี ซี นะครับ คือกระแสตรง
ครับ
ตัวนี้การชาร์จจะมีระยะเวลาที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างใช้เวลาเท่าไหร่จะขึ้นอยู่กับปริมาณแบตที่เราเหลืออยู่ในตัวรถแล้วเราไปชาร์จนะครับถ้าผมพูดถึงของตัว
อืม
สี่ร้อย ถ้าสมมุติว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราไปชาร์จไฟแบบ
ครับ
ดี ซี นะครับ คือกระแสตรง
กระแสตรงนะครับ
จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีนะครับ
สี่สิบห้า นาที
ใช่ครับ แต่ถ้าสมมุติว่าแบตเหลือ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะใช้เวลาชาร์จแบบ ดี ซี สามสิบสอง นาทีนะครับ ตัว สี่ร้อย
อืม
นะครับ แล้วก็ส่วนตัว ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย Ultra ถ้าสมมุติว่าแบตเหลือ ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ หกสิบ นาทีนะครับ
หกสิบ นาทีนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าแบตมันมีขนาด
ถ้าเป็นแบบกระแสตรงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ชาร์จไฟแบบ ดี ซี เพราะว่ามันแบตมีขนาดที่ความจุที่ใหญ่กว่านะครับ
ครับ อืม
ส่วนตัวชาร์จแบบเหมือนชาร์จตามบ้านเรามีตัวที่ชาร์จก็ชาร์จแบบ เอ ซี กระแสสลับตัวนี้
เอซี นะครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นตัว สี่ร้อย จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาชาร์จใช่ครับ
แปดชั่วโมง
เป็นกระแสสลับนะครับ ตัวชาร์จแบบ เอ ซี แล้วก็ตัว
นะครับ
ห้าร้อย จะใช้เวลาชาร์จอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับตัว
สิบชั่วโมง และทีนี้ไอ้ตัวชาร์จแบบเนี่ยกระแสตรงเนี่ยครับสามารถชาร์จได้ที่ไหนบ้างครับ
เป็น ตัวนี้มันจะต้องมีสถานีปั๊มการชาร์จไฟนะครับ
สถานีปั๊มใช่ไหมครับ
เหมือนคล้ายๆกับเหมือนปั๊มน้ำมันเหมือนอะไรแบบนี้ครับแต่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ตัวด้านบน
อืมครับผม
เอ ซีจะมี
สามารถชาร์จได้ที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ในการชาร์จที่บ้านเราต้องดูก่อนนะครับว่าหม้อแปลงไฟที่บ้านเราสามารถรองรับตัว
อืม
wall charge ได้หรือเปล่านะครับว่าเพราะว่ามันจะมีกระแสไฟแอมป์ไม่เท่ากันนะครับ
อืม ครับผม
ตัวนี้ตัว สี่ร้อย Pro กับตัว ห้าร้อย Ultra ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว สี่ร้อย
อืม
Tech ตัวเริ่มต้นจะเป็นล้อกระทะนะครับ
ครับ
ขอบ สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าตัว ห้าร้อย กับ สี่ร้อย Pro ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ
แล้วสำหรับด้านท้ายของ ORA Good Cat ตัวนี้บอกเลยว่ามีจุดเด่นไม่น้อยเหมือนกันนะครับสำหรับ segment เดียวกันนะครับ
เบื้องต้นผมขอพูดในส่วนที่ว่าน่าจะมีคำถามจากลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับ ที่ว่าทำไมไม่มีปัดน้ำฝนหลังนะครับ ที่ไม่มีมาเพราะว่าตัวนี้มันมีกล้องหลังกล้องรอบทิศทางทุกอย่าง ซึ่งวิสัยทัศน์ที่จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจน แล้วก็ภาพคมชัดมากนะครับ โดยที่จะไม่ได้ผ่านกระจกเราก็สามารถมองที่หน้าจอหรือว่ากระจก เวลาเราเข้าเกียร์ถอยก็มีการปรับกระจกด้านข้างให้อัตโนมัตินะครับ
อื
ก็จะสามารถเห็นวิสัยทัศน์ได้ชัดเจนมากนะครับ
ม
ตัวนี้
แล้วในจุดเด่นอีกจุดหนึ่งเลยนะครับ ที่แบบเป็นจุดเด่นเลยแหละ ก็คือไฟท้ายของคันนี้นะ
ตัวนี้มันจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แบบโคมยาวนะครับ ถ้าพูดถึงมันจะเป็นสามโคมครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะอีกจุดหนึ่งจะอยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ
อื ม
แล้วก็ตัวส่วนฝาท้ายก็ตัวนี้จะไม่ใช่แบบระบบไฟฟ้าครับ แต่ว่าเราเป็นแบบแมนนวลที่เราสามารถกดแล้วสามารถเปิดได้ประมาณนี้นะครับ
ครับผม การเก็บของนะครับก็เบื้องต้นได้ประมาณนี้นะครับ จากที่เราดูกัน สามารถพับเบาะได้ไหมครับ
ตัวนี้เราสามารถพับเบาะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้นะครับ
อืม
ตัวนี้
สามารถพับเบาะได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวลองหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
ว่าพับเบาะแล้วเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ หลังจากพับเบาะแล้วนะครับ ก็สามารถจุของได้เพิ่มขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ สามารถจุของได้เยอะเลยสำหรับคนที่เดินทางสองคนนะฮะ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ จะเป็นแบบชุดปะยางฉุกเฉินแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะมีสายไฟตัวหัวชาร์จแบบ
อื
Emergency นะครับที่สามารถชาร์จไฟแบบ
ม
เอ ซี นะครับตัวนี้
ครับผม
ตัวรุ่น สี่ร้อย Pro สีภายในมันจะเป็นสี two-tone ดำนะครับ สีดำสีเดียวนะครับ
ครับ
ส่วนตัว ห้าร้อย มันจะมีสี two-tone อยู่ สาม สีนะครับ ซึ่งมีสีสีเทา สีสี two-tone น้ำตาล แล้วก็ดำนะครับให้เราเลือกส่วนเบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับ
อื ม
ส่วนตัว สี่ร้อย Tech จะเป็นเบาะผ้านะครับ
ครับ วัสดุเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นเบาะเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะฮะ สวยเลยทีเดียว แล้วก็มี ไอโซฟิก ด้วยนะครับตรงนี้ ถือว่าดีเลยครับ และคันนี้นะครับให้ที่รองแขนมาด้วยนะครับ ในฮาวาวนะครับ ยังไม่มีมาให้นะครับ คันนี้มีให้แล้วนะครับ
ส่วนด้านหน้านะครับ ตัวนี้ของรถตัว ORA Good Cat นะครับ ฝั่งตรงกลางนี้จะเป็นแบบหน้าจอทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าจออีกสำหรับคนขับอีกตัวหนึ่งนะครับ รวมหน้าจอทั้งสองส่วนในตัวนี้มันจะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสองห้า นิ้วนะครับตัว
สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ สิบเจ็ดจุดสองห้า
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ สามารถสั่งการด้วยเสียงนะครับ เพื่อให้มันทำงาน
คำสั่งเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ สั่งเสียงว่าเราจะเปิดอะไรปิดอะไรหรือให้มันทำอะไรโทรเข้าโทรออกอะไรอีกทีนึง
ครับผม เดี๋ยวให้พี่เป๊กพาชมห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เพราะคนก็สอบถามมาเยอะว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ
ก็ต้องบอกในเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าตัวนี้มันไม่ได้สันดาปด้วยเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้คือรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีเครื่องยนต์นะครับ
ครับผม
มันจะใช้พวกกล่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวควบคุมนะครับ ก็พวกตัวด้านบนมันจะเป็น on board นะครับ เป็นตัวควบคุม พวกการแปลงกระแสไฟจ่ายกระแสไฟเพื่อเลี้ยงในอุปกรณ์ในตัวรถนะครับ แล้วก็จะมีแบตลูก สิบสอง โวลต์ลูกหนึ่งเพื่อช่วยในการเลี้ยงอุปกรณ์ในตัวรถนะครับ จ่ายกระแสไฟเลี้ยงนะครับ รถรุ่นนี้จะสามารถมีแรงม้าได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม แรงม้านะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแรงบิด
ครับผม
สูงสุด สองร้อยสิบ นะครับ ตัวนี้
อืม ก็ถือว่าไม่เบานะครับสำหรับรถเก๋งนะครับที่ใช้งานด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าสามารถสู้กับ segment เดียวกันได้เลยนะครับ
ใช่ครับผม แล้วก็อาจจะมีคำถามบางคำถามว่ามันสามารถลุยน้ำได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าตามที่เขาออกแบบแล้วมันตรงนี้สามารถขับผ่านน้ำลุยน้ำได้ตามปกตินะครับสูงสุดถึงสามสิบ
อืม
เซนติเมตรได้เลยนะครับตัวนี้
สามสิบ เซนติเมตรเลยนะครับสำหรับการขับลุยน้ำนะครับผม โอเคครับ และนี่นะครับก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าการขับเคลื่อนของ ORA Good Cat คันนี้นะครับที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี่เป๊กคิดว่า ORA Good Cat ตัวนี้นะครับที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะประสบความสำเร็จในการทำตลาดรถไฟฟ้าในไทยได้มากน้อยเพียงใดครับ
ก็เท่าที่สัมผัสกับลูกค้าแล้วก็พวกยอดจองต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะได้ผลตอบรับค่อนข้างสูงมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้ยอดจองก็หลักหมื่นแล้วนะครับ เพิ่งเปิดตัวไม่กี่วันนะครับ
อืม
แต่ว่าในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตุลาคมนี้เราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับราคา แล้วก็ทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ ในช่วงในช่วงนี้บางข้อมูลบางส่วนอาจจะยังบอกไม่ได้ แต่ว่าทางลูกค้าหรือว่า บุคคลทั่วไปภายนอกอยากทราบข้อมูลอะไรสามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับ ตัวนี้จะสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ ดูรุ่นรถสีรถหรือจองหรือว่าลงทดลองขับอยากทดลองขับอะไรสามารถดูผ่านแอปตัวนั้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ก็ถือว่าเป็น ค่ายค่ายรถน้องใหม่นะครับ ค่ายแบรนด์น้องใหม่นะครับสำหรับ เกรท วอลล์ มอเตอร์ ที่เข้ามาทำตลาดในเมืองไทยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ ฮาวาลรุ่นก่อนนะครับที่เป็นไฮบริดนะครับ และได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับ
ใช่
อย่างที่บอกไปว่ายอดจองเนี่ยราคายังไม่รู้เลยแต่ยอดจองเป็นหมื่นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่สนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่ เกรท วอลล์ มอเตอร์ อุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบขับกันต่อนะครับสำหรับ ORA Good Cat ครับ ไปกันครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่ ORA Good Cat คัน test drive คันนี้กันแล้วนะครับ เราจะมาดูนะครับว่าตัว ORA Good Cat เนี่ยเป็นยังไงบ้างในการขับขี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินมานะครับว่าไม่มี Push Start ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ก็เบื้องต้นผมจะแนะนำว่าตัวนี้มันเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไม่มีปุ่ม push start ให้เรากด ถ้าสมมุติว่าเราจะเข้าตัวรถเราต้องปลดล็อกรถอยู่แล้วนะครับถ้าเราปลดล็อกเปิดประตูออกมาตัวนี้หน้าจอจะ run เป็น switch on ทันทีนะครับนี่คือการ switch on นะครับ
อืม
แล้วก็เวลาเราเข้าไปในตัวรถคือขั้นตอนการสตาร์ทก็คือเราเอากุญแจเข้าไปด้วยแล้วก็แค่เพียงแค่เหยียบเบรกนะครับแล้วให้สังเกตที่หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า ready นะครับนั่นคือพร้อม
อืม
สามารถขับขี่ได้นะครับ
แล้วทีนี้เวลาเวลาจะดับรถล่ะครับ
อ่าตัวนี้ไม่มีปุ่มสตาร์ทแต่เราจะมีปุ่มดับเครื่องยนต์นะครับอยู่ ด้านในนะครับตรงคอนโซลนะครับฝั่งขวานะครับ
อื ม จะมีปุ่มดับเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไป test drive รถคันนี้กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ใน ORA Good Cat กันแล้วนะครับ แค่เหยียบเบรกอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้คือถ้าเราปลดล็อกแล้วเปิดประตูเข้ามาตอนนี้ก็จะเป็น switch on แล้วนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะครับ
อื ม นะครับ อ่า เหยียบเบรกแล้วขึ้น Ready แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อ ระบบแอร์อะไรก็จะทำงานหมดเลยนะครับ
ใช่ครับผม
โอเค พอเข้ามาแล้วนะครับ บอกเลยว่า ก็มีความคล้ายคลึงกับ ฮาวาลอยู่นะครับ อย่างแรกก็คือเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์แบบไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าก็มันจะเป็นหลักการคล้ายๆกับเกียร์อัตโนมัติครับแต่ว่าหลักการภายในเกียร์มันจะไม่เหมือนกันมันจะใช้มอเตอร์เป็นตัวขับนะครับตัวนี้
อื ม ครับผม เบรกมือเนี่ยเป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับพร้อมกับ auto brake hold ต้องบอกเลยว่าภายในเนี่ย
ใช่ครับ
ดูไม่รกนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลย มีปุ่มก็มีปุ่มนิดเดียวนะฮะ มีปุ่มเปิดปิดแอร์ใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เป็นเกี่ยวระบบตัวแอร์หมดเลยนะครับ แล้วก็ ไฟผ่าหมากนะครับ
ฉุกเฉินใช่ครับ
ไฟฉุกเฉินนะฮะ
ก็ตัวนะครับสำหรับใน ORA Good Cat นะครับมันจะมีโหมดให้เราเลือกขับขี่อยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้า โหมดนะครับแต่ว่าเราสามารถ กดปุ่มด้านขวาได้นะครับจะมีปุ่มคำว่าโหมดว่าเราจะเลือกขับขี่ใน โหมดโหมดไหนนะครับ
อื
ว่ามันจะมีเราสามารถกดได้มีโหมด
ม
auto นะครับ
นะครับ โหมด auto นะครับ
โหมดมาตรฐาน
มาตรฐาน
แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับ
สปอร์ต
แล้วก็โหมดอีกหนึ่งโหมดจะเป็นโหมดประหยัดนะครับ
โหมดประหยัด
แต่ว่าอีกโหมดหนึ่งจะอยู่ที่หน้าจอตรงกลางนะครับ ก็คือโหมด Eco Plus นะครับตัว นี้ครับ
Eco Plus นะครับ
เอ่อเอาไว้ใช้มันเป็นโหมดที่ประหยัดมากนะครับ อย่างเช่นแบบแบตเตอรี่เราจะเหลือปริมาณที่น้อยมากก็อยากให้ใช้โหมด
อืม
Eco Plus นะครับ
ครับ
เพื่อที่จะใช้ในการขับขี่นะครับ
ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่มเนี่ยแบบเต็มเลยนะครับ Cruise Control ใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ Smart Cruise Control นะครับ
Cruise Control นะครับอันนี้จะเป็นแบบกลมๆนะครับ เหมือนหน้าปัดรถทั่วไปเลยนะครับ อันนี้ทีมเทคโนโลยีนะครับ จะเป็นแบบหน้าปัดดิจิตอลนะครับ หน้าปัดดิจิตอลก็จะเป็นอย่างนี้ จะดูแบบสปอร์ตกว่านะครับผมว่า สมมุติเรากดที่ตัวรถนะครับ เราสามารถเลือกชมได้เลยว่าเราอยากดูมุมไหน เหมือนดูมุมด้านหน้านะครับปุ๊บ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ด้านข้าง โอ้ ดีมากเลยนะครับผมว่า นี่ โอ้ แจ๋วเลยนะครับสำหรับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะครับ อย่างแรกปลดเบรกมือก่อนนะครับ
ตัวนี้ผมจะมีจุดหนึ่งแนะนำก็คือถ้าสมมุติว่ามันเข้าเบรกมืออยู่นะครับ แล้วเราเข้าเกียร์ D เพื่อที่จะเคลื่อนที่นะครับ ถ้าคนขับไม่ใส่เข็มขัดนิรภัยตัวนี้ยังไงเบรกมือจะไม่ปลดนะครับ
อ๋อ ครับผม
เพื่อความปลอดภัย แต่ถ้าสมมุติว่าคนขับใส่เข็มขัดนิรภัยแล้วนะครับ ถึงจะอยู่ในเกียร์ P แล้วเข้าเกียร์ D สามารถเหยียบแล้วก็ปลดเบรกมือโดยอัตโนมัตินะครับ
อ๋อ
จะเน้นเฉพาะคนขับก่อนนะครับ
คือ
เบื้องต้น
เหยียบคันเร่ง มันก็จะปลดเบรกมือให้อัตโนมัติเลย
ใช่ครับ
อืม เข้าใจแล้วครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัย
ใช่ครับเน้นความปลอดภัยครับตอนนี้
นะครับ ออโต้โฮนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปลองกันหน่อยนะครับ
ฝั่งซ้าย
ไม่มีเสียงเครื่องเลยนะครับ
ตัวนี้จริงๆจริงๆมันจะไม่มีนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ทางกฎหมายของเราต้องการให้มันมีเพื่อในการสัญจรใช้ถนนเขาจะได้รู้ว่ามีการขับรถ
ครับผม
จึงมีให้เราเลือกให้เสียงมันออกครับ ตัวนี้เลือกให้มันสามารถเลือกได้สามเสียงนะครับ เขาเป็นจุดที่บังคับนะครับ
อ๋อเลือกเสียงเหรอครับ เลือก เลือกเสียงภายนอกเหรอครับ
อ่าใช่ครับที่เรามันจะมีให้เราเลือกอยู่สามเสียงนะเพื่อให้คนที่ใช้ถนนได้ยินเสียงรถของเรานะครับจริงๆถ้าไม่เปิดก็จะไม่ได้ยินนะครับค่อนข้างจะเงียบเป็นรถไฟฟ้านะครับ
อืม ครับ มีเสียงไหนบ้างครับ
ตัวนี้เสียงที่หนึ่งฟังนะครับ ตอนขับ ถ้าเป็นเสียงที่สองแบบนี้ครับ
เฮ้ย เท่ เท่มากเลยนะครับอันนี้
แล้วก็จะมีเสียงที่สามอีกเสียงหนึ่งนะครับอ่า
เฮ้ย เสียงนี้เท่อะนะ ขอลองหน่อยนะครับ
ได้
อันนี้คือแบบว่าจริงๆรถไฟฟ้าไม่มีเสียงนะครับ แต่เหมือนกฎหมายเขาบังคับให้มีนะครับ
เพราะว่าจะมีลำโพงอยู่ด้านนอกแล้วก็กล่องตัวควบคุมครับเดี๋ยวบนรถ ใช่ครับ ถ้าเรามาเกียร์ D มันก็จะเห็นกล้องด้านหน้านะครับ ถ้าเข้าเกียร์ R ก็จะเห็นกล้องด้านหลัง และก็มุมด้านบนทั้งหมดครับ
อืม อันนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับเนี่ย
ซึ่ง
ก็ถือว่าช่วยในการกะระยะนะครับ
ใช่ครับวิสัยนะ
สำหรับ คนที่แบบยังขับรถไม่ค่อยแม่นอะไรประมาณนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว
ตอนนี้มันก็จะโชว์ภาพให้เราเห็นสักพักนะครับ มันค่อยจะตัดมาเป็นเข้าหมวด
อื
ไอ เอ
ม
ปกติครับผม ตัวนี้เป็น test เสียงที่เราเปิดไว้เสียงสองนะครับ ตัวนี้คือเสียงที่สองนะครับ ถ้าสมมุติเราปิดมันก็จะได้ยินอีกแบบหนึ่งครับ แทบจะไม่ได้ยินนะครับ ถ้าพูดถึง
อืม เงียบเลยนะครับ
ใช่ครับ เราสามารถเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้สักตัวหนึ่งก็ได้นะครับ
โอเค
สวัสดีโอรา
ค่ะ ฉันฟังอยู่
เปิดซันรูฟ
กำลังเปิดซันรูฟ
ก็จะเป็นการสั่งใช้งานด้วยเสียงประมาณนี้นะครับซึ่งจะสามารถสั่งได้หลายตัวนะครับ
อืม
ขอแค่ว่าในการพูดในการสื่อสารให้ชัดเจนแล้วก็เพื่อให้เขาเข้าใจในการที่เราสั่งนะครับ
ครับผม
ซึ่งในเส้นที่เราเห็นในกล้องนะครับ มันจะมีเส้นให้เราเห็นนะครับ แล้วเวลาเราถอยนะครับ ถ้าเราถอยเข้าไปในจุดที่สามารถมีความปลอดภัยเส้นนั้นมันจะมีเส้นสีเขียวเตือนนะครับ ว่าสามารถปลอดภัยจอดได้ ถ้าเรายังถอยไปอีก มันเหมือนมันจะชน มันจะเตือนเป็นสีเหลืองครับ พอสีเหลืองแล้วเรายังถอยอีก มันจะเป็นสีแดงนะครับ มันจะเตือน พอถอยไปที่ชิด
อืม
มันจะทำการเบรกอัตโนมัติให้อีกนะครับ
ครับผม เป็นระบบช่วยเบรกใช่ไหมครับ
อันนี้ ใช่ครับ ป้องกันให้เราไม่ให้ชนด้านหลังครับ
ก็ดีนะครับในส่วนของออปชันตัวนี้นะครับ
ใช่
เห็นว่ามันจะมีเส้นกะระยะให้ใช่ไหมครับว่าแบบ
ใช่ครับ
ระยะห่างจากด้านหน้าเท่าไหร่
นี่ครับ
อืม นี่
ถ้าอยู่ในสีเขียวนี้คือจะเป็นระยะที่ปลอดภัยนะครับ
นี่นะครับ ครับผม
ถ้าถอยเข้าไปอีก มันจะเป็นสีเหลือง เปลี่ยนเป็นสีเหลืองครับ
อื ม ครับผม อันนี้ก็คือใกล้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
แนะนำให้จอดอยู่ในเส้นที่เราเป็นสีเขียวที่ที่แนะนำเบื้องต้นนะครับ
ถ้าสีเขียวก็คือปลอดภัยนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ก็ดีนะครับในส่วนของตัวระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกะระยะให้ ถือว่าดีเลยนะครับ โอเค นอกจากนี้การทดสอบขับโดยรวมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าการ handling เนี่ย การหมุนพวงมาลัยต่างๆ การขับขี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย
ในการพวงมาลัยนี้เราก็สามารถเลือกได้สามรูปแบบนะครับ แบบเบาแบบสบายหรือแบบสปอร์ตใช่ครับผม
น้ำหนักพวงมาลัยใช่ไหมครับอืม ครับผม เหมือนตัว ฮาวาว นะครับ ก็สามารถปรับน้ำหนักพวงมาลัยได้นะครับ ก็ดีนะครับ ในส่วนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทดสอบขับนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ สำหรับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ORA Good Cat คันนี้นะครับ ครับผมหลังจากเราได้ทดสอบขับ ORA Good Cat คัน สี่ร้อย Pro คันนี้แล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าการขับขี่คร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเครื่องยนต์การใช้งานนะครับ การขับขี่ถือว่าง่ายเลยทีเดียว แล้วก็ยังมีออปชั่นช่วยเหลือค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวระบบต่างๆนะครับ รักษาความปลอดภัยเซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันตัวนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
ใช่
แล้วก็การขับขี่เนี่ยผมยังไม่ได้ขี่แบบเต็มที่นะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าถือว่าดีเลย เพราะเครื่องยนต์เนี่ยก็แบบเสียงเงียบนะครับ แล้วก็การขับขี่การหมุนพวงมาลัยช่วงล่างเบื้องต้นถือว่าขับขี่เนี่ยน่าจะดีเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาทดสอบขับเหมือนผมนะครับ สามารถลงทะเบียน
ใช่ครับก็จะมีเป็นแอปของ เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับจะอยู่ใน
ครับผม
เหมือนการเราโหลดแอปทั่วๆไปครับตอนนี้สามารถโหลดแล้วก็เราจะเข้าไปดูข้อมูลได้ในส่วนต่างๆเยอะนะครับ
สำหรับใครนะครับที่อยากทดสอบขับนะครับไม่ว่าจะเป็นคนอุบลหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ สามารถลงทะเบียนในแอปพลิเคชัน เกรท วอลล์ มอเตอร์ นะครับ สามารถลงทะเบียนทดสอบขับที่ศูนย์ ซี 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 Auto อุบลราชธานีใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วก็หรือใครอยากมาดูรถตัวจริงนะครับ ก็มาดูได้ที่นี่เลยนะครับ เบอร์ติดต่อเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ติดต่อ call center ของทางร้านและเพจ Facebook นะครับ ใครนะครับอยากติดต่อสอบถามเข้ามาถามรายละเอียดได้ตามที่แปะไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ช่วยแนะนำนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของตัวรถ ORA Good Cat คันนี้ครับผม สวัสดีครับ
ครับครับ